แล้วตัวใหม่ครับครับสนุกกว่าตัวเดิมนะครับ
มีโอกาสไหมคะที่จะ
ก็ณตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
บ่เด้งต่อใด อยู่ในเกณฑ์นี่ค่อนข้างดีอ่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการทดสอบขับของเราในวันนี้
อ๋อดีครับ เยี่ยม ก็ขับในช่วงสั้นๆเนาะแต่อัตราเร่งอะไรผมว่าอ่าใช้ได้ช่วงล่างนิ่ม
ค่ะ ช่วงล่างนิ่มเลยนะคะ
ของมิตซูช่วงล่างนิ่มอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช้อยู่
ใช้อยู่นะคะ เป็นตัวไหนนะคะ
ครับ ผมใช้ไททันตัว สองพันสิบเจ็ด
เยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ครับ
นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
มิตซูแพร่ท้าโหลดท้าลุย
ขออนุญาตสอบถามพี่ยอดนะครับ ที่ว่าไปทดสอบครับมันตะกี้นะครับ
ครับ
รู้สึกเป็นจะได้ของครับ
กับรถบรรทุกคอกนี่ก็จากการที่บรรทุกของประมาณหกเจ็ดร้อยโลเนี่ย เมื่อกี้ลองลองไปกับอ่าคือลองลองเจสอง ขึ้นเขาดูก็ อย่างเดียวนะเจสองอย่างเดียวเนี่ย แรงบิดถือว่าเพียงพอการการพ่วงน้ำหนักข้างหลังก็ถือว่าโบเด้งโบเด้งต่อใด
ครับ
อยู่ในเกณฑ์นี่ค่อนข้างดีอ่ะ ครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่ยอดมากๆครับ
ครับครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้ไปทดสอบขับนะคะ All New Triton ของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการทดสอบขับรถของเราค่ะ
ก็ประทับใจนะคะ รู้สึกว่ามันก็น่าใช้ค่ะ
มีโอกาสไหมคะที่จะ
ก็ณตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองพาไปดูกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตัวใหม่ครับครับสนุกกว่าตัวเดิมนะครับ รอบกำลังเครื่องดีครับ ขับสนุก โดยรวมน่าน่าสนใจอยู่ครับ คือ มันได้ได้เครื่องใหม่มาหมดเลยครับ <laughs> เกียร์กับไม้ห้องเกียร์ใหม่เครื่องใหม่ครับครับสนุกกว่าเดิม <laughs> ครับ